สวัสดีครับ ผมช่างโจ้จากชลบุรี Accessory นะครับ วันนี้ มาดูผลงานการติดตั้งของที่ร้านนะครับ อันนี้ Legender ตัวท็อปครับ 4 Wheel 2.8 เครื่อง 204 แรงม้า วันนี้ที่มาติดตั้งคือ โลโก้ฝากระโปรงนะครับ คำว่า Legender สีดำนะครับ ตัดกับสีแดง ส่วนด้านหน้าอีกอย่างหนึ่งคือ ครอบไฟตัดหมอกนะครับ นี้ใช้สีดำล้วนนะครับ เป็นดำ218 ของ Toyota นะครับ เพื่อให้มันเข้ากับ คิ้ว แล้วก็กันชนหน้านะครับ ที่เป็นสีดำดำเงานะครับดำเงา 218 ของ Toyota นะครับ คันนี้ไม่ต้องเปลี่ยนโลโก้หน้าเพราะว่า2ตัว 2.8 มีมาแล้ว อีกอย่างหนึ่งคือ กุล้อด้านในนะครับ กุล้อด้านในนี้ของแท้โตโยต้าเหมือนกัน นะครับ พาไปดูชิ้นต่อไปเป็น กระจก ช่วยมองมุมนะครับ ตัวนี้ จะช่วยมองมุมบริเวณเราจอดริมฟุตบาท หรือว่าชิดขอบทางนะครับ ตัวนี้จะ ให้เราไม่ต้องปรับกระจกนะครับ แล้วก็เห็นดีมาก ตัวนี้ กันโคลนซุ้มล้อนะครับ ด้านในปิดไปแล้วก็จะ ไม่เห็นสีรถแล้วนะครับ ส่วนตัวอื่นวันนี้มีโลโก้ แก้วด้านหลังนะครับ เป็นของ Make in Japan นะครับวันนี้ ทำความสะอาดง่ายกว่า แล้วก็ ไม่มีซอกมุมไม่มี ขี้ดินพวกอะไรนี้เข้าไปได้นะครับ แล้วก็มี กันรอยท้ายนะครับ กันรอยท้ายนี้อะคริลิกนะครับ มีคำว่า Legender สีแดง ตัว Legender สีแดงของเราเนี่ย ใช้สีเดียวกับสีพ่นรถยนต์นะครับ ส่วน ขอบเป็น ตัวพื้นเป็นสีดำทั้งหมด มีเดินแถบ ดำเงานะครับ อยู่บริเวณขอบเห็นไหมครับ เพื่อให้มันตัดกับ ดำด้านบริเวณพื้นนะครับ สำหรับกันรอยท้ายนะครับ ดูสีแจ่มมากคู่กับ รถสีแดงนี่เด่นชัดมากๆนะครับคำว่า Legender เห็นสีไหมครับ สวยงาม แล้วก็มีที่ติดตั้งไปวันนี้ อันนี้ซุ้มล้อนะครับ ล้อมองไม่เห็นสีแล้วเป็นสีดำทำให้ทึบมากขึ้นนะครับ ดูบึกบึนแน่นขึ้น ส่วนภายในวันนี้ มีติด shift นะครับ ปุ่ม shift เกียร์ว่างนะครับ ทำให้เราไม่ต้อง ถอดกุญแจออกมาเสียบนะครับ แล้วก็มีชาร์จ USB ตัวนี้บอกวัดโวลต์นะครับโวลต์ที่แบตเตอรี่รถเรานะครับ คันนี้วันนี้ก็ ประมาณอ๋อมีกล่องพับกระจก นะครับ ที่ติดตั้งไปภายใน มีกล่องพับกระจกด้วย